ความสุขเป็นของผู้ที่ดำเนินชีวิตอย่างบ่มีความผิดคือผู้ที่ดำเนินชีวิตตามกฎบัญญัติขององค์พระผู้เป็นเจ้าพันธกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอรายการมานาประจำวันเรื่องรลวที่จะเสริมสร้างชีวิตไปจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระผู้เป็นเจ้ามานาประจำวันมื้อนี้พบกันในวันที่4พฤศจิต ในหัวข้อเรื่องที่มีซือวาในยามคัดสนและพระวจนะของพระเจ้าที่พวกเขาจะมาเฮียนหู้และสมัคคีทำห่วมกันในมือนี้ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรมสุภาษิตบทที่11ข้อที่เ3้าสามถึงข้อที่เ6้าหกพระธรรมสุภาษิตบทที่11ข้อที่เ3้าสามถึงข้อที่เ6้าหก็ได้ปรากฏเรื่องราวและเนื้อในดังต่อไปนี้ คนชอบทำอยากกระทำแต่ขวมดีแต่คนสัวน้ำการลงโทษมาสู่ตนยิงให้ยิงมียิ่งขี่ทียิงทุกจุดลงผู้ที่มีใจเพื่อแพยยอมเจริญหุงเฮืองผู้ที่ส่วยเหลือคนยอมได้หับควมสวยเหลือตอบประสาสนป้อยดา ผู้ทีส่สะสมเข้าไว้ขายกินกำไรแต,แต่คำสมเสรยก็ม e ีแกผู้ที่เอาเข้าออกมาวางขายหน้าหา้านเมื่อกิจการน้อยๆหลายแห่ง ในรัฐเทนนิสซี่ต้องถึกปิดตู้ลงเพื่อชวยลุดการระบาดของพญาตโควิด -19 เเจ้าของหา้านต่างทุกใจย่อนว่าจะเบิงแยงลูกจ้างของตนได้แนวไหนจะหาเงินมาจากใส่จายคาเซาและจะลดพ้นส่วงวิกฤตนี้ได้แนวไหนเพื่อช่วยลุดความกังวลเหล่านั้นสิทิยาพิบาลคิดจักแห่งหนึ่งใกล้เมืองเน็ตวิล ได้สร้างตั้งกล่องทืนเงินสดเพื่อช่วยเหลือเจ้าของกิจการที่กำลังมีปัญหาพวกเฮาหูศึกอดบบได้ที่จะเก็บเงินสะสมสำหรับย้ำจำเป็นไวล้ล่าลาคณะทีคนอื่นๆกำลังพบกับความเดือด้อนสิญญาพิบาลอธิบายในคณะที่ท่านหนุนใจคิดจจักอื่นๆในพื้นที่ให้เข้าห่วมโค้งการนั่นท่านผู้ฟังที่ขัาลบ เงินสะสมสำหรับควมจำเป็นเป็นเงินที่แยกเก็บไว้เพื่อใช้เมื่อไรหับประจำรุดลงในขณะที่เวียกงานตามปกติยังคงต้องขับเคลื่อนไปเป็นเรื่องธรรมดาที่เขาจะห่วงตัวเขาเองก่อนแต่พระคัมภีร์หนุ่นใจเขาให้เบิ่งข้ามควมจำเป็นของตัวเองและหาหนทางที่จะหับใช้ผู้อื่นและฝึกที่จะให้ด้วยใจก้วงขวาง พระธรรมสุภาษิตบทที่11เตือนเฮาวา่ายิ่งให้ยิ่งมียิ่งขี่ทียิ่งทุกจนผู้ที่มีใจเพื่อเพยอมเจริญหุงเหองและผู้ที่ส่วยเหลือคนยอมได้หับควมสวยเหลือตอบทานผู้ฟังที่คลรบในมือน,นี้ดวงตะเวน่องแสงเป็นประกายเป็นพิเศษเหนือชีวิตเจ้าหรือโบ จงเบิงไปหอมหอบว่ามีไผ่กําลังประเสริญกับปัญหาใหญ่ในชีวิตพระพรที่พระเจ้าประทานให้แก่เจ้าจะเพิ่มทวีขึ้นเมื่อเจ้ายินดีที่จะแบ่งปันให้กับผู้อื่นการให้ด้วยใจกว้งขวงเป็นวิธีที่ดีเลิศในการมอบความหวังแก่ผู้อื่นและเพื่อเตือนใจผู้ที่เจ็บปวดว่าพระเจ้าทรงหักพวกเขา ท่านผู้ฟังที่ขรลบเวลานี้ขอให้ท่านผู้ฟังถูกทานคิดและใครควรบ่งน้ำกันว่าเคยมีคนสวยเหลือเจ้าด้วยการให้เวลาและสิ่งจำเป็นเมื่อใดเมื่อนี้เจ้าจะเหตุเส้นเดียวกันได้แนวใด แล้วก็มาถึง่วงสุดท้ายของมานาประจำวันซึ่งเป็น่วงเวลาที่พวกเขาจะห่วมใจกันอธิษฐานพระเจ้าผู้ทรงพระคุณโปรดช่วยข้าพระองค์ให้มีใจเมตตาต่อค้ามจำเป็นของผู้อื่นและขอทรงแสดงให้ข้าพระองค์เห็นว่าจะแบ่งปันค้ามหักและค้ามเมตตาของพระองค์แก่พวกเขาแนวใดข้าพระองค์จึงอธิษฐานโดยค้ามเสือในน้มเสือพระเยซูคริสต์เจ้า Amen.